วันนี้เจอของ นอกครับยุโรปหน่อยฮะฟอร์ดครับ Ranger ฮะ T6 ครับคุณยูฮะลงมาจากแหลมฉบังชลบุรีฮะบอกว่าเอ๊ะเห็น Mazda BT50 Pro มันทำได้ผมก็น่าจะทำได้ครับมาดูกันครับ Remap Power X Stage 2ควันประมาณสัก ควันบางๆนะประมาณสัก 20% นะครับเดี๋ยวลองวิ่งกันดูวันนี้สอนสับระเบิดด้วยดูว่ามันตัดดังแค่ไหนนะครับรถนี่เป็น T6 นะยกสูงลงแม็ก TE37 หล่อเลยนะครับ นี่สติกเกอร์ผมหายไปแล้ว ได้ด้วยสวัสดีครับคุณยู
สวัสดีครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
ตัดดังเลยนะ
ครับผม
บอกเพื่อนเพื่อนก็มาทำกับผมเหรอ
ครับผม
โอเคแม่มาไกลกันแล้วเกินนะฮะชลบุรีนะครับสติกเกอร์เขียนว่าชนรถซิ่งนี่ผมดูนี่เดี๋ยวมีคำท้ายโชว์หน่อย นี่นะครับ มีคำท้ายด้วยนะครับด้านหลังนะหล่อๆนะครับตัวยกสูงครับ4ประตูฮะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอ่ะฟังเสียงเบิ้ลตัดกันครับอ้าวเบิ้ล โอ้โหเก่งครับใครบอกว่าตัดไม่ดังครับฟอร์ดครับเบิ้ล อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งกันครับสนามช่างแบงค์ครับอ้าวเซเกหนึ่งนะเบรกมือลงพร้อมแล้วไป มือใหม่หัดซิ่งนะครับ ก็สับระเบิดได้จริงนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger ตัวนี้หรือว่า BT50 Pro นะครับ ตัดดังๆนะฮะสะใจเลยนะครับเดี๋ยวก็ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะฮะ คลัตช์ก็ทนอยู่นะใช้งานได้นานนะครับไม่มีอะไรพังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ใส่กองเปลือยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณนะครับมาจากชลบุรีฮะ Ford Ranger ครับแหมตัวนี้ฮะ หล่อเลยหล่อเลยนะครับ ใครขับตัวนี้ก็มาได้นะฮะผมก็ทำจบนะฮะไม่มีไฟโชว์ไม่มีรูปฟงรูปเฟืองนะฮะวิ่งดีเหมือนกันนะครับตัว Ford นะไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์304ฮะจัดให้ครับ